จากเมืองบึงกาฬนานปีจากเมืองบึงกาฬนานปีตราบชั่วชีวิตไม่มีวันลืมความหลังยังซึมแทรกอยู่ในใจถึงใครไม่เลือนใจผูกพันกันเหมือนเดือนคู่นภามัชชาคู่ครองแม้และจองคู่น้องดังพี่กับน้องนั้นครองคู่กันดังพี่กับน้องนั้นครองคู่กันบ่มีวันลืมเจ้าสาวเมืองบึงกาฬผู้อ้ายนั้นฝันใฝ่ภาพความหลังยังจำชื่อใด ชื่อใดและชื่อใด
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM 104.25 MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ทาง FM 104.25 MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้อยู่ด้วยกันในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะและดิฉันเกตธินธยาณัชชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมพร้อมบรรยากาศโปรยปรายจากฝนนะครับในช่วงเช้าวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนแรกแบบเห็นแดดแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งจริง <laughs> แล้วก็สักพักหนึ่ง
มาแวบๆครับผมเท่าที่ดูวันนี้นะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ
ฝนมาอีกแล้วค่ะ
60% ของพื้นที่สำหรับบึงกาฬแต่ว่าในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเรื่อยไปจนถึงสัปดาห์หน้าฝนลดลงนะครับอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ นะครับก็คือน่าจะมีแดดให้เราแหละในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะครับ
ค่ะ ดีมากเลยนะคะ ก็มาดูข่าวสารภายในประเทศกันก่อนนะคะในช่วงแรกของรายการนะคะมาดูที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลยค่ะนายกรัฐมนตรีก็ลุยงาน4จังหวัดเลยนะคะมีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์ค่ะติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นะคะแล้วก็ติดตามประเด็นยาเสพติดในช่วงระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนนี้ค่ะโดยมีภารกิจสำคัญนะคะก็คือการติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้เป็นระบบและเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนนะคะโดยเฉพาะการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืนซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลเน้นย้ำนะคะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีการวางแผนให้ชัดเจนค่ะ พร้อมทั้งได้ ไปตรวจติดตามนะคะประเด็นยาเสพติด เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ 72 ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่าซึ่งเป็น1ใน 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ประชุมหารือแผนพัฒนาจังหวัดแล้วก็พบปะกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั้ง 4 จังหวัดด้วยค่ะก็คือร้อยเอ็ดอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์นะคะ
ครับผมก็ติดตามได้นะครับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินเรื่องของภัยพิบัติต่างๆผ่านมือถือนะครับล่าสุดเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีนะครับมีการเคาะให้กระทรวง DE หรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับเป็นแม่งานในการวางระบบในเรื่องนี้นะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะครับเห็นชอบร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการแจ้งข้อมูลผ่านการสื่อสารโทรคมนาคมพุทธศักราชจุดๆเนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีระบบการแจ้งข้อมูลที่สามารถแจ้งเตือนให้ประชาชนรับรู้กรณีเกิดเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินหรือว่าภัยพิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการแจ้งเตือนฉุกเฉินผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ในการป้องกันแล้วก็ลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีดังนั้นจึงต้องมีการวางแนวทางระเบียบและก็หลักเกณฑ์ในการดำเนินการที่ชัดเจนสำหรับการแจ้งข้อมูลผ่านสื่อการสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อให้ประชาชนได้รับการแจ้งข้อมูลจากหน่วยงานของภาครัฐที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลพร้อมเห็นชอบให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวง DE นะครับเป็นหน่วยงานกลางในการบูรณาการและก็ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับระบบการแจ้งเตือนข้อมูลผ่านการสื่อสารโทรคมนาคมหรือว่าระบบ Cell Broadcast นะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการกสทช.ทำหน้าที่ในการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะในการพัฒนาระบบการแจ้งเตือนข้อมูลผ่านการสื่อสารโทรคมนาคมด้วยนะครับในอนาคตก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านมือถือเวลาเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆนะครับให้ประชาชนในพื้นที่ที่อาจจะเกิดภัยพิบัตินั้นได้ทราบล่วงหน้าเพื่อจะได้เตรียมพร้อมรับมือได้อย่างทันด้วยนะครับ
ค่ะต่อมานะคะมาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับน้องๆอาชีวะนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าพี่ๆอาชีวศึกษานะคะก็มีความเป็นห่วงนะคะความปลอดภัยของน้องๆนักเรียนก็เลยขออาสาดูแลระบบไฟฟ้านะคะให้กับโรงเรียนต่างๆโดยเฉพาะตู้น้ำเย็นนะคะบอกเลยว่าโรงเรียนไหนเนี่ยไม่พร้อมก็ไม่พร้อมที่จะจ้างช่างไฟนะคะก็สามารถจะเรียกใช้บริการอาชีวศึกษาใกล้บ้านได้เลยค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะได้มอบหมายอาชีวะจิตอาสาทั่วประเทศบูรณาการกับพื้นที่นะคะพร้อมประชุมวางแผนลงพื้นที่ตรวจเช็คเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อนักเรียนในสถานศึกษานะคะตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษาค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะทางสอส.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ได้รับรายงานจากวิทยาลัยในสังกัดนะคะที่ได้ลงพื้นที่เช่นวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธดำเนินการตรวจเช็คกระแสไฟฟ้านะคะและติดตั้งสายดินให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ในอำเภอด่านขุนทดทุกแห่งนะคะที่มีตู้กดน้ำเย็นรวมจำนวน 20 แห่งและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาจำนวน 4 แห่งในอำเภอด่านขุนทดนะคะส่วนที่วิทยาลัยเทคนิคสกลนครค่ะก็ได้ร่วมกับจังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนครเข้าตรวจเช็คสภาพการทำงานของเครื่องทำน้ำเย็นในสถานศึกษานะคะณโรงเรียนเมืองสกลนครโรงเรียนธาตุนารายวิทยาและโรงเรียนบ้านพังขว้าง อำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีที่วิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนะคะได้ออกให้บริการตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.แล้วก็ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะก็จะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยได้ประสบการณ์วิชาชีพด้วยนะคะได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปด้วยค่ะนอกจากจะได้ไปช่วยให้สถานศึกษาเนี่ยมีความปลอดภัยเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าในโรงเรียนแล้วก็ได้เป็นการฝึกฝีมือของน้องๆอาชีวศึกษาทุกคนด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่พี่ๆอาชีวะนะครับไปดูเรื่องของตู้น้ำเย็นต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆให้กับน้องๆเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มาดูกันต่อที่เรื่องสวนะครับก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนพูดถึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ค่อนข้างจะหักปากกาเซียนนะครับอย่างคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ลงสมัครเป็นสวนะครับแต่ว่าพลาดตกรอบไปนะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยคุณ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าการที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีตกรอบในการเลือกรอบไขว้นะครับของสวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับแล้วก็ชี้ด้วยว่ากระบวนการการเลือกสวควรจะแก้ไขเพราะกลไกการเลือกทำความเข้าใจได้ยากทั้งที่การเข้าถึงประชาธิปไตยควรมีความโปร่งใสเป็นธรรมและเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ เรื่องนี้เองคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการเลือกสวชุดใหม่บอกว่ากลไกในการได้มาซึ่งสวครั้งนี้เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมขึ้นอยู่กับคณะกรรมการการเลือกตั้งว่านายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีตกรอบในการเลือกไขว้ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือแทรกแซงในกระบวนการเพราะนายสมชายไม่ได้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยและตอนสมัครก็ไม่ได้บอกใครดำเนินการเองทุกขั้นตอนจึงได้แต่เชียร์ในใจในฐานะคนรู้จักแต่จะมีกระบวนการอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ต้องให้กกต.ไปพิสูจน์กันเอง โดยคุณจุลพันธ์นะครับบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีกระบวนการตรวจสอบก่อนประกาศรับรองสวทั้ง200คนซึ่งจะต้องมีมาตรการเดียวกันอย่างเข้มงวดแต่หากว่าจะรับรองไปก่อนแล้วสอยที่หลังมองว่าเป็นอำนาจของกกต.ที่จะดำเนินการหากจะย้อนกลับไปในจุดเก่าโดยปล่อยให้สวชุดเก่ารักษาการต่อคิดว่าไม่เหมาะสมจึงต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆดังนั้นขอแสดงความยินดีกับสวชุดใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่และขอให้พิสูจน์ตัวเองในการทำงานด้วยจะได้ร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยต่อไปโดยคุณจุลพันธ์นะครับบอกว่ากระบวนการเลือกสวเนี่ยควรจะแก้ไขเพราะกลไกในการเลือกทำความเข้าใจได้ยากทั้งที่การเข้าถึงประชาธิปไตยควรจะมีความโปร่งใสเป็นธรรมและเท่าเทียมกันทุกคนจึงควรทำให้กระบวนการที่ง่ายกว่านี้ฉะนั้นขอยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไปเพื่อให้มีสสรหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมีความเป็นธรรมรวมถึงมีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะครับว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทางฝากฝั่งของรัฐบาลนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้บอกว่าก็เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะเห็นไหมมันมีความ โปร่งใสแหละจากรัฐบาลแล้วรัฐบาลไม่ได้ไปยุ่งนะครับคุณสมชายก็เลยตกรอบไป
เพราะว่าหลายคนก็มองนะเนาะมองว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเพราะว่าก็เคยเป็นแบบว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นในฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ใช่แล้วก็เป็นน้องเขยคุณทักษิณ
ใช่ใช่ค่ะชอบมากเลยคำที่ <laughs> ท่านจุลพันธ์บอกว่าเชียร์ในใจนะคะเชียร์ในใจในฐานะคนรู้จัก
ครับผม
แต่ก็มองได้นะคะว่าต่อให้สมมุตินะคะสมมุติว่าท่านได้ก็ไม่ได้สามารถจะพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนเนาะว่าแบบรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องถูกไหมคะมันก็จะต้องมีการกระบวนการในการสอบสวนตรวจสอบอยู่แล้วนะคะต่อมามาดูทางฝั่งของประธานสภาผู้แทนราษฎรกันบ้างค่ะท่านก็บอกว่าต้องให้สวใหม่นะคะพิสูจน์ฝีมือยังไม่ตัดสินคุณภาพของสวชุดใหม่ค่ะต้องให้โอกาสก่อนนะคะให้ได้พิสูจน์ฝีมือก่อนเชื่อว่าไม่น่าจะมีสวอยู่ในอนัตของใครจะทำงานด้วยความเป็นอิสระกว่าสวชุดที่ผ่านมาค่ะนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐสภามาเลเซีย ระหว่างวันที่ 25-27 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะก็ได้กล่าวถึงผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวที่มีกระแสข่าวการสมยอมการล็อบบี้หรือว่ามีการบล็อกโหวตว่าขณะนี้ก็ยังไม่เห็นโฉมหน้าของสว200คนอย่างชัดเจนจึงกล่าวว่าเรื่อง คุณจึงกล่าวถึงเรื่องคุณภาพได้ยากแต่เชื่อว่าสวชุดใหม่จะมีความหลากหลายทั้งในเรื่องของชื่อเสียงความสามารถแล้วก็อาชีพจึงควรให้โอกาสสวที่มาจากการเลือกระบบใหม่ตามรัฐธรรมนูญได้ทำหน้าที่ก่อนพร้อมทั้งมั่นใจว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสวจะมีจิตสำนึกว่าเป็นหนึ่งใน200คนของระดับประเทศและจะรักษาคุณภาพในการทำหน้าที่ได้ทั้งนี้ก็เชื่อว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จะประกาศรายชื่อทั้งหมดได้ทันตามที่กำหนดไว้ก็คือวันที่ 2 กรกฎาคมนี้และทางกกต.จะดำเนินการกับสว200 คนที่กระทำผิดระหว่างการเลือกย้อนหลังตามกฎหมายได้เช่นกันไม่น่าจะเกิดปัญหาตามมาเนื่องจากยังมีสวที่เป็นรายชื่อสำรองอีก100 คนประธานรัฐสภาก็เชื่อนะคะว่าจากระบบการคัดเลือกในกลุ่มอาชีพแล้วก็การเลือกไขว้กลุ่มของสวชุดใหม่ไม่น่าจะมีสวที่อยู่ในอาณัติของใครจะทำงานด้วยความเป็นอิสระกว่าสวชุดที่ผ่านมาพร้อมทั้งมั่นใจว่าการทำงานระหว่างสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาชุดใหม่จะไม่มีปัญหาค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันนะครับสำหรับเรื่องสมาชิกวุฒิสภานะครับ เดี๋ยวยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกับช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
เคยมาบึงกาฬ บ้านอายหรือยังน้องลาหากยังบอกเคยให้เชิญมา อายสิพาไปบึงไกลๆ ไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อ พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไปกินต้มไก่คุ้มศิลามณี อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอกมหัศจรรย์ ได้ขอบอกรับรองในโลกหาเบิ่งบ่มี เบิ่งเห็นสามบ้านพระเจ้ามูลเมืองเมืองสีน้ำตกคำพระก็สวยดีบึงโขงลงทะเลสาบอีสานตราบอือลือปูนาคาแม่ย่านาคี สายมูเพิ่นหูจากดีบูชานาคีอำเภอศรีวิไล ห ดทรายงามตา ที่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกาฬ ธรรมมโนรา น้องเลิงกุดทิงยิ่งใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาบ้าน อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยากให้มาเห็นเสน่ห์อีสานมาเบิ่งบึงกาฬบ้านอ้ายเด้อ ลา กราบปู่อือลือปู่นาคาแม่ย่านาคี สายมูเพิ่นหูจักดีบูชานาคีอำเภอศรีวิไล หาดทรายงามตา ที่น้องเดินท่าสงกรานต์ลาวไทย เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกาฬ ธรรมมโนรา น้องเลิงกุดทิงยิ่งใหญ่ แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไปเที่ยวชมตาบ้าน อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยากให้มาเห็นเสน่ห์อีสานมาเบิ่งบึงกาฬบ้านอ้ายเด้อ ลา
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬ FM 104.25 MHz คลื่นความรู้คู่ความสุข
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
9:52 น.นะครับยังอยู่กับรายการบึงกาฬวันนี้ช่วงข่าวสารบ้านเราครับ
ค่ะก็มาดูว่าที่สวกันหน่อยนะคะของแต่ละจังหวัดก็มีเนาะแล้วก็ของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะล่าสุดก็ข้อมูลนะคะบอกว่าบึงกาฬเนี่ยได้ว่าที่สว2คนนะคะขณะที่จังหวัดที่ได้ว่าที่สวมากที่สุดก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะมีว่าที่สวมากที่สุดถึง14คนค่ะส่วนอีก13จังหวัดนะคะไม่มีสวที่ได้เข้าไปเลยเนาะอย่างอันดับที่1เนาะ14คนก็คือที่บุรีรัมย์นะคะอันดับ2เนี่ยเป็นกรุงเทพมหานครนะคะอันดับ3เนี่ยเป็น แล้วก็มาดูของจังหวัดบึงกาฬกันนะคะจังหวัดบึงกาฬเนี่ยมี2คนเนาะมีใครกันบ้างนะคะก็คือมีคุณพิมายคงทันนะคะอายุ52ปีนะคะ เป็นอาชีพเกษตรกรรมนะคะอาชีพเกษตรกรรมเนาะแล้วก็อยู่ที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะประวัติการศึกษาก็คือ จบมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะที่กศน.อำเภอปากคาดนะคะปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจบปริญญาโทนะคะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะส่วนประวัติการทำงานหรือว่าประสบการณ์ในการทำงานในกลุ่มที่สมัครนะคะท่านก็ระบุไว้ว่า มีอาชีพที่ครอบครัวทำกันมาตั้งแต่กำเนิดจนถึงปัจจุบันครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ทำกันอยู่ตามปกติก็คือ มีอาชีพเกษตรกรรมนั่นเองนะคะต่อมาอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุมิตราจารุกำเนิดกนกค่ะอายุ40ปีนะคะมีอาชีพค้าขายค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะประวัติการศึกษานะคะศึกษาที่โรงเรียนบุญวัฒนา แล้วก็ระดับมหาวิทยาลัยนะคะจบที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็ไปเรียนต่อนะคะที่ต่างประเทศมหาวิทยาลัยจอร์จเมสันนะคะ George Mason University ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็ในส่วนของประวัติการทำงานประสบการณ์การทำงานในกลุ่มที่สมัครนะคะก็คือทำธุรกิจค้าทองคำและโรงรับจำนำเนื่องจากว่าครอบครัวของสามีและสามีเนี่ยประกอบกิจการร้านทองเก่าแก่ของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งท่านก็ได้ต่อยอดแล้วก็ขยายร้านทองและโรงรับจำนำแห่งแรกของจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ครับผมก็เป็น2คนนะครับเป็นว่าที่สวสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ต้อง
ค่ะ
แสดงความยินดีนะครับกับทั้ง2ท่านล่วงหน้าด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ถือว่าบึงกาฬของเรายังมีผู้แทนเนาะเป็นคนในพื้นที่ไปทำงานในรัฐสภาในฐานะสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับจำนวน 2ท่าน
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะจริงๆถ้าไปดูแบบว่าในแต่ละกลุ่มเนาะบางคนก็แบบว่าเกือบ <laughs> ที่จะได้นะคะแต่ว่าก็
เกือบได้ก็ติดสำรองไป
อืมอืมใช่ค่ะ
ครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยว ต้องไปดูอีกในอนาคตว่ากระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาจะยังใช้ระบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องไปดูกันว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับนี่แหละไปดูเรื่องของการทำหน้าที่ด้วยนะครับว่า ผู้ที่ได้รับเลือกเข้าไปเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับคราวนี้มาดูถึง พิธีสำคัญนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับสำหรับการ ตักน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดบึงกาฬแล้วก็จะดำเนินการพร้อมๆกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศนะครับมีกำหนดการนะครับ ในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับฤกษ์เวลา 14:49 น.นะครับจะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำพระอำเภอเซกาแล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงนะครับจากนั้นวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนะครับเวลา 17:09 น.จะมีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดที่วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวงอำเภอเซกาแล้วก็วันที่ 8 กรกฎาคมนะครับเวลา 14:49 น.นะครับจะมีพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวงอำเภอเซกานะครับก็สามารถที่จะไปร่วมได้นะครับทั้ง 3 กิจกรรมนะครับพี่น้องประชาชนนะครับวันที่ 4 วันที่ 7 แล้วก็วันที่ 8 กรกฎาคมนี้ครับ
ค่ะต่อมามาดูเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนของจังหวัดบึงกาฬกันหน่อยนะคะทุเรียนบึงกาฬ fever ก็ว่าได้นะคะทุเรียนทุกลูกเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะคะกระทั่งสวนทุเรียนต้องปิดการจองผลผลิตนะคะแต่ยังคงเปิดให้ผู้สนใจได้ศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ได้ค่ะ ก็เป็นที่สวนทุเรียนแม่ออนนะคะอยู่ที่เลขที่116นะคะหมู่12บ้านดอนแก้วตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนางบางออนชัยสุระนะคะอายุ55ปีเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะคะประกาศปิดการจองผลผลิตทุเรียนนะคะเนื่องจากว่าผลผลิตทั้งหมดเนี่ยมีลูกค้าทำการจองครบทุกลูกแล้วค่ะทั้งการ walk in มาที่สวนทุเรียนนะคะหรือว่าผ่านทางวิดีโอคอลนะคะผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนาะซึ่งบางคนก็เลือกนะคะเหมาลูกทุเรียนไปทั้งต้นเลยก็มีค่ะจึงทำให้ผลผลิตทุเรียนที่สวนแห่งนี้นะคะมีเจ้าของแล้วทุกลูกเลยโดยทุเรียนแต่ละลูกนะคะก็จะมีชื่อของลูกค้านะคะติดเอาไว้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของด้วยส่วนบางลูกที่ไม่มีรายชื่อก็เป็นเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเหมาไปหมดแล้วทั้งต้นค่ะนางบางออนชัยสุระนะคะเกษตรกรเจ้าของสวนทุเรียนก็บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยปลูกยางพารานะคะแต่ว่าช่วงนั้นเมื่อปี 2562 นะคะราคายางพาราไม่ดีจึงหันมาปลูกทุเรียนแทนประมาณ4ไร่ค่ะจำนวนกว่า100ต้นมีสายพันธุ์หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์หมอนทองมูซานคิงนะคะแดงอินโดพวงมณีแล้วก็นกกระจิบนะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นพันธุ์หมอนทองนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ให้ผลผลิตเป็นครั้งแรกค่ะโดยส่วนตัวของคุณบางออนนะคะก็บอกว่าการดูแลเนี่ยค่อนข้างยากนะคะกว่าจะได้ผลผลิตส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละ 5,000 บาทผลผลิตปีแรกเนี่ยอยู่ที่ 20 ลูกค่ะโดยมีการขึ้นป้ายจองทุเรียนตามที่ลูกค้าต้องการนะคะขณะนี้เนี่ยลูกค้าก็มาจองครบทุกลูกแล้วค่ะลูกค้าที่จองก็มีหลากหลายพื้นที่เช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬเองในกรุงเทพมหานครนะคะขอนแก่นนครพนมโดยจำหน่ายในราคาหน้าสวนนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ170 บาทซึ่งตอนนี้ก็ต้องปิดการจองแล้วนะคะเนื่องจากทุเรียนทุกลูกเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหากว่าใครสนใจจะศึกษาแลกเปลี่ยนหรือว่าเข้าไปชมสวนทุเรียนก็สามารถที่จะเดินทางไปได้นะคะที่สวนทุเรียนแม่ออนหมู่ 12 นะคะบ้านดอนแก้วตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะหรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 098 231 8781 นะคะ 098 231 8781โดยแม่บางออนนะคะก็บอกทิ้งท้ายว่าสามารถจะเข้าไปหาได้ตลอดเลยนะคะแม่บางออนก็จะแนะนำนะคะแนะนำทั้งหมดเลยไม่ห่วงความรู้เลยนะคะโดยส่วนตัวท่านก็บอกว่า ล้มลุกคลุกคลานมามากนะคะจึงพร้อมที่จะให้ความรู้กับผู้ที่สนใจอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับถ้าถามว่าจะไปกินทุเรียนไม่มีให้แล้วนะครับเพราะว่าเขาจองไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะไปขอความรู้เนี่ยได้เสมอแม่บังออนบอกแบบนั้นนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะส่วนของคุณแม่แบบน่ารักมากคุณแม่ก็น่ารักมากนะคะที่เราได้เคยไปเนาะ
ครับผม
ใช่
ว่างๆก็ไปหาคุณแม่ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับในวันศุกร์แห่งชาติแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจาย